มันต้องโผล่มาเป็นหนังย้อนยุคหรือละครย้อนยุคก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน analog horror อยู่ เราไปดูกันว่าน้องๆ request อะไรกันบ้าง พี่ครับทำ analog horror ของต่างประเทศหน่อยครับ อะไรก็ได้ ผมเบื่อของไทยแล้วครับ หรือจะทำของไทยต่อก็ได้ครับ แต่ผมขออย่างหนึ่งคลิป analog horror ขอเป็นของต่างประเทศบ้างก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไล่ดูนะครับ Analog Horror The Best Mom น่าสนใจ ไป มาจาก channel ญี่ปุ่นนะครับ ผมอ่านไม่ออก แต่คลิปสั้นมาก นาทีครึ่ง แต่ไม่เป็นไร น้องขอมา จัดไป
The baby
เสียงดัง ถ้าลูก คุณร้อง
don't have time to take care of children at work.
ไม่มีเวลา ดูแลลูกเพราะทำงาน
Nobody does housework.
ไม่มีใครทำงานบ้าน
Ah! The best mom can help you.
อ๋อ บริการนะ ครับ The Best Mom ช่วยได้
The best mother in the world.
อือฮึ
Make your childcare life more convenient.
ก็มาช่วยเลี้ยงดูเด็กนะครับ
They are teachers,
มาเป็นครูเป็นเชฟ
chefs, doctors, and even scientists.
เป็นหมอ แล้วแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์
Haha, kidding.
ล้อเล่น ตลกอะ
Best Mother protects children in all aspects.
จะปกป้อง ลูกๆของพวกคุณ
Please rest assured that they will supervise the children's regular rest and study.
อ่าฮะจะคอยดูให้เรียนอยู่
Educate children to be outstanding.
ลูกมันแปลกๆแล้วนะ
But make sure your children stay obedient.
คำศัพท์มันแปลกอะผมแปลไม่ออก obedient
Sometimes due to system failure,
บางครั้งระบบก็ผิดพลาด ระบบล้มเหลว
they will become mad mom.
อ๋อ กูไม่อยากจ้างแล้ว The Mass Best Mom เนี่ย แดก อ๋อ โอ้ มาคลิปแรกก็โอ้แล้ว โดนแทรกแซงเหรอ หรือยังไง จบ
The Best Mom Service is committed to serving every customer.
ผมว่าโดนแทรกแซงนะตะกี้ ก็นะครับ จะเป็น service ให้ลูกค้าทุกคน
Buy more quickly.
มาคลิปแรกก็เดือดแล้วอ่ะ มาคลิปแรกก็โดนแทรกแซง แดกเด็กเนี่ยนะไม่กอดคลิปต่อไป จาก Dark Mind นะครับ Identity Test Analog Horror
3 weeks of masquerade as a French nobleman.
โอเค
And now
พล็อตเดียวกับของบ้านเรานะครับก็คือว่า มันต้องโผล่มาเป็นหนังย้อนยุคหรือละครย้อนยุค ก่อน
it's time for you to change back and return to your provincial university. And if I
แล้วผมจ้องหน้ามันด้วย <laughs> ประเด็นโอ้เอาตั้งแต่แรกอีกแล้ว โอเคน่าจะโดนแทรกแซงตั้งแต่ตอนนี้ตะกี้ หนึ่งเฟรมเหรอผมอ่านไม่ทันViewing of this tape is ที่ใบแล้วอ๋อโอเค ก็คือ ทางกฎหมายนะครับขอหยุดคลิปแล้วก็ จะโผล่คลิปนี้ให้ดู การระบุทด
You will be shown
สอบการระบุตัวตน
faces to test your recognition of candidates in
โอเคนะ ครับ You will be show ไม่ใช่ V V V will เหรอถ้า you will ก็คือกูนะคือผมจะโชว์รูปภาพให้ดู มันต้อง V สิหรือว่า I น่าจะ V แหละนะครับโชว์รูปภาพให้ดูให้ recognize ผมเข้าใจแต่ผมแปลไทยไม่ออก
We can hear
เราได้ยินคุณนะไอ้นี้แทรกแซงอีกแล้ว normal หรือ not normal นะครับปกติหรือไม่ปกติอันนี้ปกติ ผมว่าน่าจะใช้คำว่า abnormal มากกว่ามะ หรือเปล่า เหมือนชื่อวงดนตรีบ้านเราเลย <laughs> abnormal ใช่ไหมเนี่ย โอเค normal ก็ยัง normal อยู่นะครับปกติ กับไม่ปกติ เสียงดัง มัน abnormal อยู่แล้วนะครับมัน not normal แบบนี้ มนุษย์บ้านไหนมันมีหน้าตาแบบนี้เนี่ย หรือว่าผมต้องพึ่ง ไม่คลิปนี้ไม่คลิปนี้ไม่ หน้าตาเขาดูเป็นยังไง มันดำปิดปีเงี้ยผมจะดูออกไหมเนี่ย ว่าเป็นรูปนี้หรือรูปนี้ โอเคติ๊กว่ารูปนี้เหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่า มีเฟรมหนึ่งแป๊บ โอเค อือฮึ แล้วคืออะไรอะเฟรมหนึ่งมาอีกแล้วเฟรมหนึ่งมาบ่อยมาก จากแบบนี้นะครับ อันนี้มันเริ่มน่ากลัวแล้วแฮะ อันนี้เริ่มน่ากลัวจริง โอเค จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเลยนะครับว่ามันคืออะไรอะไรทำให้เขาเป็นแบบนี้อยู่ดีๆเขาบอกว่า ให้เปรียบให้ identify ให้สังเกตนะให้ระบุใบหน้าแล้วจู่ๆก็มีหน้ามา compare กันหน้ามาแบบเปรียบเทียบกัน โอ้โอ โอ้โอ อย่าจำ ตะกี้จำผมไปแล้ว2 ดอก อะ แล้วจะเซ็นเซอร์ทำไมแล้ว โอเคให้เลือกหน้าอีก หน้าแรกมันยังไงยังไงอยู่นะ ใครคิดเหมือนผมไหม <laughs> Virtual Hazard ความผิดพลาดของเจฟ อะไรแอลเบอร์สัน นี่เลยเจฟแอลเบอร์สัน โอเคผมชอบแฮะที่มี footage แบบนี้ด้วย อ่านไม่ออกนะครับดูเหมือนว่าเขาจะทำการทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่า It's staring at me มันจ้องมาที่ผม อย่าบอกว่าอยู่ ขนลุกเลย ถึงจะไม่จำแบบพึ่งก็เถอะแต่ขนลุกเลย คือน้ำลายละ ก็ดีนะครับที่ analog horror The Smiling Man เหรอ เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนะ อย่าว่างั้นว่างี้นะ FPS มันละเอียดมาก อย่าบอกว่า6ไม่อยากขัดจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมยังไม่พอดเราดูกันไปก่อน เหมือนอีผีเกาหลีตัวนี้เลยแฮะ ที่ 5:42 หรือว่า 5 โมงเย็นไม่รู้นะครับไม่เห็น AM PM SCP confirm แบบนี้ เราใช้ซาวซ้ำอีกต่างหาก หรือซาวมันออกมาจากอีตัวนี่ มาอีกรอบไหมซาวSCP confirm โอเค การทดสอบการระบุตัวตนนะครับ วิดีโอ by Dark Mind ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ อย่าลืมไปกด subscribe โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมชอบ 2 คลิปเลยวันนี้ ไม่มีคลิปไหนแป๊กสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโอเค เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ ใช้ได้ ถึงแม้จะไม่ดุ้งมากกว่าเธอแต่ก็ดีแล้วแหละ อย่าดุ้งบ่อยเลย ผมตกใจ